สวัสดีค่ะ เกาะติดชีวิตลูกทุ่งนะคะโอ้โหเสียงรถดังมากเกาะติดชีวิตลูกทุ่งนะคะวันนี้อยู่กับนุช วิลาวัลย์ อาร์สยามค่ะก็วันนี้อยู่ที่ร้านของนุชเองนะคะร้านแซ่บตาสวดค่ะนุชจะพาไปดูนะคะว่า วันนี้ที่ร้านของนุชมีอะไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้จะโชว์ฝีมือทำให้แฟนๆได้ยั่วน้ำลายนะคะเพื่อที่หลอกล่อมาทานที่ร้านนะคะเข้าไปในร้านกันก่อนเลยค่ะ
พูดถึงที่มาที่ไปของการเปิดร้านพี่หน่อย
ก็สำหรับที่มาที่ไปของการเปิดร้านนุชนะคะก็คือด้วยความที่
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยนุชก็จะเป็น feel หัวหน้าครอบครัวอยู่แล้วดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายอีก2คนนะคะก็เลยคิดว่าแบบอยากทำร้านนี้เพื่อให้พี่ๆ
อ่าฮะ อืม
เขาได้แบบเขาเรียกว่า
ทำงานด้วยกัน
ทำงานด้วยกันหาเงินใช้เองดีกว่าถ้าปกติถามว่าเมื่อก่อนแบบทำงานดูแลครอบครัวได้ไหมได้แต่ว่าตอนนี้พูดง่ายถึงเป็นน้องเล็กสุดนะแต่ว่าเราก็อยากแบบอยากหายห่วงมีธุรกิจเป็นของตัวเองพอเปิดร้านมาคือดีมากพี่กวาง
เออ อันนี้เปิดมาเมื่อไหร่แล้วคะ
เปิดเมื่อวันที่2 ธันวาจะปีหนึ่งแล้วค่ะเดือนหน้าก็ครบปีหนึ่ง
อ่า
แต่อยากจะบอกว่าแบบธันวามกรากุมภามีนา4 เดือนแรก ปังมาก
<laughs>
แต่หลังจากนั้นค่ะดิฉันเจอโควิดค่ะ
โควิด
<laughs> ก็เลยแบบ
ก็ต้องปรับตัว
ก็ปรับตัวแต่ว่าโชคดีที่
มีออนไลน์
ช่วงโควิดจะมีออนไลน์จากตอนนั้นที่เป็นงานรองเป็นงานอดิเรกที่อยากทำเพิ่มกลายเป็นตอนนั้นก็คือเป็นงานหลักไปเลยการพ่อแม่อะไรก็มาอยู่ด้วยกันหมด
ค่ะ เป็นงานหลัก อืม
ก็เลยแบบได้ดูแลกันอย่างน้อยเช้าเที่ยงเย็นได้ทานข้าวครบ3 มื้อ
เมนูไหนที่แบบว่าคนเขาสั่งเยอะที่สุด
signature เลยค่ะขอเลยค่ะนี่ตัวนี้เป็นก๋วยจั๊บอุบลค่ะสูตรคุณนายแม่
นี
นี่อัน่นี้คือถ้วยนี้คือพิเศษนะคะ
สูตรนี้เอามาจากที่ไหนคะ
ก็คือที่จริงอ่ะมันเป็นก๋วยจั๊บอุบล
อือฮึ
ก็อาจจะเป็นสูตรของทางอุบลอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณพ่อเป็นคนอุบล
อือฮึ
ก็เหมือนกับเป็นสูตรสะใภ้อุบลค่ะแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเคล็ดลับของแม่เขาเพราะว่า
อ่าฮะ ไม่บอกเรา
คือเมื่อก่อนไม่บอกเลยนะคะแต่พอแบบช่วงหนึ่งแบบก่อนพี่ชายจะแต่งงานช่วงเมื่อไม่กี่เดือนมานี่เอง
อ่า ค่ะ
เขาต้องกลับไปเตรียมงานที่บ้านนะคะเขาก็เลยคายตะขาบมาให้เราแล้ว <laughs> ตอนนี้ได้สูตรแล้วนะคะก็เลยแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูค่ะหน้าตา
เออ
ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้แบบ
เออมันพิเศษตรงไหนมันพิเศษตรงไหนมันพิเศษกว่าก๋วยจั๊บอุบลเจ้าอื่นไหมยังไง
เส้นเป็นเส้นสด ก็สำหรับตัวนี้ก็มันเป็นที่น้ำซุปที่แม่เราทำ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าใคร ได้กินก็ต้องแบบหลงรักพี่ลองชิมดูพี่กวางเพราะว่าต้องทานแบบร้อนๆไม่ต้องปรุงยังได้เลยพี่กวางจริงๆ
เป่าก่อนร้อน
เห็นไหมเห็นไหมไม่ต้องปรุงเลยจริงๆคือเพิ่มแค่ความเผ็ดนะอย่างพริกเนี่ยเราก็จะเป็นแบบ
นัวแล้วบอกเลยว่านัวแล้ว
พริกเจียวนี่
อันนี้ทำเองพริก
ทุกอย่างเขาเรียกว่า handmade หมดเลยค่ะ
ที่ร้านทำเองหมดเลย
เดินไปซื้อเอง <laughs> ไม่ใช่ หอมหอมเนี่ย
อ๋อ
แค่กินก็รู้แล้วว่าต้อง handmade
ทำเองทั้งพริก
ทุกอย่างทุกอย่างค่ะ
หอมแล้วเมนูไหนที่คนชอบสั่งอีกนอกจากอันนี้
ก็จะเป็นทั้งยำทั้งส้มตำแล้วก็ต้มแซ่บ
อืม
คือทุกอย่างคือที่จริงอ่ะอาหารในร้านเราเนี่ยมันเหมือนจะทั่วไปแต่ว่ารสชาติมันไม่ทั่วไป
อ่าฮะ เออเออมันไม่ทั่วไปว่ะ
รสชาติมันพิเศษมาก
ถ้ามาต้องสั่งอะไร
ก็อย่างแรกก็จะเป็นก๋วยจั๊บนะคะ
อืม
อันนี้อย่า ห้ามพลาด ใช่แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างตำกุ้งสดก็จะขายดีนี่คุณลูกค้า เข้ามาค่ะมันเป็น
สวัสดีค่ะ
feel ธรรมชาติอันนี้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอยู่ในมอ
นี่
สวย
รังสิต
ไง
ที่สุดในมอรังสิต
สวยที่สุดไหมคะลูก
ก๋วยจับยวนชอบน้ำซุปจะชอบกระดูกหมู
อ่า
นี่เห็นไหมเขามาจริง
เออมันมาทานทุกวันไหมคะ
เนื้อ มาทานมาทานบ่อยมาก
บ่อยมากคืออาทิตย์หนึ่งอะ นับครั้งได้เลยว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนางจะมา1 ถึง 2 ครั้งเพราะว่าบางทีนางมากับเพื่อน
อ่าฮะ
บางทีนางมากับโค้ชค่ะ
เดี๋ยวเขาจะตามมานะเนี่ยโค้ชจะตาม
ล้อเลิศค่ะ
เออ
มา
โค้ชก็จะมานะคะว่าโค้ชก็มาบ่อยมากค่ะ
ตอนแรกที่มารู้ไหมว่าเป็นร้านของนุชวิลาวัลย์
รู้จากพอโค้ชเพราะว่าโค้ชบอกเพราะว่าเนี่ยเป็นคนชอบพี่นุชอยู่แล้วชอบเพลงแล้วทีนี้ก็อยากเจอว่าเอ้าเขามาเปิดร้านส้มตำอยู่มอรังสิตเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่าพาโค้ชอ่ะให้โค้ชอะพามาเลยเพราะว่าชอบแล้วมาก็คุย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 กันเลย
เออ เออ เออแซ่บเหมือนตัวจริงไหมส้มตำอะไร
ก็เลยเป็นลูกสาว
แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บ
ร้านนี้แซ่บไหม
เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวให้ตำเองแล้วค่ะเนี่ยมาบ่อย
เออ
ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปเริ่ม ทำกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่กวางหิว <laughs> ไปกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะ ไปดูว่าเมนูอะไรนะคะ มาค่ะ วันนี้นะคะนุชก็จะโชว์ฝีมือของนุชนะคะในการ วันนี้นุชก็จะโชว์ฝีมือนะคะในการ
อ่ะได้ได้ได้
เทค3วันนี้นะคะนุชก็จะโชว์ในฝีมือการทำยำ3อย่างยำ3อย่างวันนี้ก็มีไข่แดงกุ้งสุกแล้วก็หมูยอนะคะเอาแบบ เบาๆเพราะว่าพี่กวางทานเผ็ดไม่ได้
แต่จริงๆที่นี่แซ่บเลยใช่ไหม
โอ้โหที่สุดค่ะแต่ว่าก็ตามใจคุณลูกค้าค่ะว่าคุณลูกค้าอยากแบบได้เผ็ดเลเวลไหนใช่ค่ะ เผ็ดไม่เผ็ดก็แซ่บอยู่แล้วนี่อันนี้ก็ พริกก่อนนี่ขนาดไม่เผ็ดนะเนี่ย นี่ค่ะอันนี้เป็นน้ำยำสูตรพิเศษของเรานะคะ ไม่บอกค่ะว่าใส่อะไรบ้างนะคะความพิเศษจริงๆแล้วก็
ต้องมากินที่ร้านเท่านั้น
ใช่ค่ะก็จะเป็นนี่ค่ะเป็นผักนะคะก็จะเป็นมะเขือเทศหอมแขกแล้วก็ ขึ้นช่าย แล้วก็ผักชีใบเลื่อยแล้วนกก็จะใส่ มะนาว มะนาวที่ร้านเราคือ
มะนาวสด
มะนาวแท้เลยนะคะไม่ใช้น้ำมะนาวค่ะเพราะว่าแม่นุชเคยป่วยเป็นมะเร็งแล้วเขาก็ไม่สามารถแบบทานแบบของหมักของดองได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบกับแม่ทำเหมือนแม่ ชึบ แล้วก็ตัวนี้ค่ะที่ขาดไม่ได้
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าของเรายำที่ร้านเราใส่น้ำปลาร้านะคะ
ได้ข่าวว่ามีแบบคนมาขอซื้อจะต้องใส่ขวดขายด้วย
ใช่ค่ะแบบบางทีลูกค้าแบบมาแล้วก็ พี่หญิงลีพี่หญิงลีวันนั้นไง ฉันขอซื้อกลับบ้านหน่อยแล้วก็ไปตำถั่วเห็นในคลิปนั้น
น้ำปลาร้านางนุชนะคะนางนุชส่งมาให้พี่หญิงลี ชิมชอบค่ะ นางนุชวิลาวัลย์น้องๆกันเองค่ะก็ใส่ไม่เยอะนะคะ
พี่หญิงลีก็น่ารักมาน่ารักมากคือพี่หญิงลีเข้าที่ร้านน่ะถอดรองเท้าด้วย <laughs> พี่หญิงลีบอกว่าทำไมพื้นร้านสะอาดจังไม่กล้าใส่นี่หน้าตา เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะนี่ก็เป็นเมนูยำแซ่บตาสวดนะคะเข้าไปชิมกันค่ะว่าจะสวดจริงๆไหมนะคะมาค่ะ ชิมเลยเดี๋ยวหนูให้ชิมแบบทุกอย่าง นี่ ให้พี่กวางก่อนเลยต้องให้นางชิมเพราะว่าเรากินบ่อยแล้วเพราะถ้าเรากินเราก็จะบอกว่าเราอร่อยอยู่แล้ว ใช่ไหมเอาน้ำไปด้วยหมูยอ เป็นไง
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกนี่คืออะไรคะ
มันนัวที่ปลาร้า
ใช่มันหอมมันหอมปลาร้าเราจะหอม
ใช่ปลาร้าเราทำจากอะไรรู้ป่ะ
ก็ปลาร้าค่ะใช้จากปลา ไม่ได้หมักปลาร้าแต่เราซื้อปลาร้า
มาแล้วปรุงใหม่
มาแล้วเราก็มาปรุงทำเป็นสูตรของเรา ซื้อแต่ของดีๆค่ะ
ต้องมากิน สั่งออนไลน์ได้
ใช่ค่ะมี Grab แล้วก็มี ไลน์แมนค่ะสามารถสั่งได้เลยนะคะ
ราคาเป็นไง
อุ้ยราคาที่นี่คือถูกมากเลยนะคะก๋วยจั๊บอันนี้ถ้วยใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือแค่60 บาทอันนี้คือแบบไซส์พิเศษ นะคะก็คือเอาง่ายๆอ่ะ อาหารแบบราคาทั่วไปมากยำก็แบบ เริ่มต้นที่80 บาทแบบบริการดีบางวันลูกค้ามาขอให้ร้องเพลงอย่างเงี้ยก็ร้อง
จริงป่ะ
ใช่ นี่ไงมากันครบเซตต้องต่อโต๊ะแล้วแหละ นี่นี่นี่ FC สวัสดีค่ะ
ลูกค้าประจำมา
ร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับร้านนี้เรา
นี่
มาประจำเลยนะครับร้านนี้อร่อยมาก
สวัสดีค่ะโค้ช
ขายของเก่งจังเลยเนี่ยเขาทำงานอยู่เนี่ย
อร่อยมากครับอร่อย
อ้าวเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้ว
ตำป่าชอบตำป่าอร่อย
นี่เห็นไหม
ตำป่ากับก๋วยจั๊บยวนอร่อยมากนะครับ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเขาจะขึ้นชื่อก๋วยจั๊บ
เอ อ
นี่ถือว่าแบบ
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
มากินเองจริงๆเคยมากินจริงๆไม่ใช่หน้าม้านะคะ
อันนี้ลูกค้าจริงนะไม่ใช่หน้าม้าอันนี้ลูกค้าจริง
ใช่ไม่ใช่หน้าม้าแต่ว่าเป็นลูกค้าจริงแต่เป็นลูกค้าประจำก็
หน้าม้าค่ะ
สำหรับร้านนี้นะคะก็ถ้าเข้ามาจากถนนวิภาวดีรังสิตนะคะก็ เข้ามาทางม.รังสิตเลยแต่ว่าจะอยู่ถนน หลักนะคะก่อนถึงม.เลยตลาดสมกรมา200 เมตรร้านอยู่ขวามือนะคะมากันเยอะๆนะคะแล้ว ถ้ามาจากข่าวลูกทุ่ง
บอกเลย
พิเศษเลยค่ะเดี๋ยวนุชจะแถมก๋วยจั๊บยวนให้1ถ้วยเลย
อ่า
แล้วสรุปคืออ๋อมาจากข่าวลูกทุ่งไม่สั่งอะไรอ๋อผมมารอตัวฟรี
เนี่ยผมว่ารอของฟรีผมว่ารอกินของฟรี
<laughs> รอเลย
ไม่ใช่ถ้ามาแล้วต้องสั่งเยอะๆนะเขาจะแถมตัวนี้ให้ด้วยเอ
ใช่ค่ะยังไงก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้นุชวิลาวัลย์ด้วยนะคะแซ่บตาสวดค่ะ
อ ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะต้องให้กินก่อนเดี๋ยวมันจะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
อืดก่อน
ได้ค่ะ